เอาแล้วแล้ว
เอา โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ขึ้นเว้ยนั่น
ที่มาลำสิงแซวเฉยเลย
ครับผม นี่กำลัง ทำ บั้งไฟกาบกล้วยนะครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคือกันนี่ไปจุดพุ่นละฟังตรงขาหมดแล้วครับ เขาสิจุดขอฝนครับผมจุดขอเงินครับตัวนี้ <laughs> บ่มีเงิน
มาทาน
เอานายจะไปเล่นหางบั้งไฟไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำบั้งไฟกันนะครับ ไม่ได้ซื้อช่วยหรอกแต่อยากเล่นช่วย
จากบอกบักสัง
อย่าดีเด้ออ้วนเด้อ
เอา
เห็นบ่
ต้องไทยอ่านมาทีแล้ว ที่ ไทยอะไรช่างต่างดีไซน์อยู่
นั่งลงยังเห็นอ้วน นั่งลงยังเห็นค่ะ อันนี้จังหวัดนี่
มัดละ10 บาทอันละบาท
อันละ10 บาทอันละบาทยังมีอยู่บ่
แมนมีอยู่
โอ้นึกว่าขึ้นราคาเหรอ
แรกๆบ่เชื่อดอกว่า
เตี้ยเฮ็ดขายเหรอ เตี้ย
แรกเชื่อดอกคำว่าอันละบาทเลยไปซื้อเบิ่งอันละบาทอีหลี
เห็นให้มันสากกระเบือรีด
เดี๋ยวเทศก่อนไหม ลองเทศก่อน
เป็นหางอันละบาทยังมีอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าปกติผมซื้อตะกี้สมัยตะกี้ยังว่า2 บาทอยู่ดิแสดงว่าราคาลดลง
ลง
เดี๋ยวเบิ่งบักอ้วนจูดก่อนครับเอา
ทดสอบกันครับตัวนี้
เอาอ้วน
โอ้
อุ้ยแห้งอยู่ อุ้ยแห้งอยู่ขี้เกียจกับเรา
หายบ่ หายเร็ว
แบบอันละหายพี่
บ่เห็นแป๊บประจุดว่ะ
เราคนละเจ้า
ดีปาก
นี่อีกสำนักหนึ่งนี่
สำนักไผสูตรไผสูตรมันนะครับพี่น้อง
อันนี้สำนัก
การเล่นบั้งไฟ
สำนักคัตไม้ สำนักบั้งไฟตาตู แรงไม่แรงไม่รู้
ดูหงแดงเหมือนเราบ่
ไม่ได้ไม่ได้
สีแดงเหมือนเรา
นั่นอยู่ โทรหาช่างต่ำเนาะ
บ่มีสูตรนะครับผมเฮ็ดบ่เป็นเด้ สูตร ผมก็เฮ็ดเป็นไปซั่นล่ะ อ้าว
อยู่แล้วพ่อมีอีกอยู่ เพื่อ อันละบาทจะแห้งกันเลยนี่
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการเล่นบั้งไฟนะครับช่วงนี้ แต่บ่ต้องห่วงหรอกครับของผมนี่บ่ต้องว่าสิมีผลกระทบอหย่างมากมายนะครับบ่ต่ำเครื่องบินแน่นอน <laughs> แต่นกก็จักสิถือบ่ถือครับมันขึ้นต่ำอันนี้ มันบ่สูงคือเพิ่น
วิทย์ก่อไผ่ว่าอ่านเล่ง ม่วนให้มันวิทย์ก่อไผ่ก่อน ก่อนสิอ่านไปหาเครื่องบิน
ไฟกาบกล้วย ขีปนาวุธอีสานใต้
ซุ่มลาวกันยังหยานโอ้ซุ่มไอ้ซุ่มเขมรยังหยานเลยครับ
โอ้ซื้อแบบเป็นแบบมาเขียนเองมากมาเลย ว่าจะเป็นแบบบังมาก
โอ้มันดูถูกฝีมือกันเกินไปแน่นอนอ้วน
เสียง โอ้ยเป็นไปตามมา อ่านครับ โอ้ขาดโอ้ ต้องเราหางไหม มีด บังไฟ
มาแข่งกันมา
ไอ้แจงนี่ไอ้เขาก็เฟื่องไฟกับขอโทษน้ำเด้อครับ
นี่ เอา
มา
เดี๋ยวมา ถือหน่อยก่อน
สูตรใครสูตรมัน
อันนี้ของน้องเด้อเอาหัวกับจะได้ดอกนี้
จับวีจับวี
โอ้ยมัน200 300ไปแล้วนี่ จะได้ปะ
มันมีว่าปูลับของมันอยู่
บ่ได้เรียนโดน
จุดใหม่มือเจ้าของนี่นะ
ว่าบ่ได้เรียนโดนครับพี่น้อง
ห้างคาแท้จังสี่ห้างคาแท้1,000%เลย ไปแล้ว
หัวเสียบลงก็มอง
โยนไว้บ่ด้วย ครับผมเดี๋ยวนี้ นี่ตัดหัวอีกเนาะ
เออนี่แหละนี่มันสิบินลง
นี่
บออันนี้เก็บสนเสือกซื้อ
เสียบ
เก็บสนซื้อๆนี่
ตะกี้สมัยตะกี้ช่วงผมเรียนตะกี้มีบากอีกได้บากดีเดี๋ยวบาก
ตัด เนี่ยบากเขาแล้วก็
มันเถื่อนหัวเนาะ
ให้หัวมันอันนี้ เดี๋ยวหางนิดหน่อยตัดเขาเฮ็ดแบบตัดเสือก
เอา
ต้องหายต่ำบ่นี่จุดไฟเล่น เสือเพื่อเพิ่นอีกได้นี่
นี่นี่นี่
ยังเหลืออีกตลับหนึ่ง
นี่
ปาด <laughs> มีจอยางขาดอีกละ
บ่นี่เห็นเป็นจังซี่ยางมันขึ้นไปมันหดโตลงเหรอยางมันสิไล่ออก ยางมันสิไล่ออก
มันก็สิบินกันนี่
ครับตะกี้มีปาดอ้าเนาะตะกี้นี่ปาดเอาจุดเบิ้ง
ระเบิดด้วยข้ามืออยู่แล้ว
บางระบาดยังมีอยู่พี่น้อง
อันนี้เป็นสังกัดยังก่อนนี่
สังกัดข้อไก่
พลังหมู
พลังหมู
ทางสังกัดพลังหมูบ้านะครับ
ต้องให้ตะตู้เห็ดนั่น
ดูด้วยว่า
นำทีมโดย
เดี๋ยวนะตั้งหลักก่อนเว้ย
เปียกลาย
ตูจุดไอ้ลาย
เอา ขอให้โชคดีสำหรับบังนี่ครับพี่น้อง1 2 3 4โอ้มาดาน
ว้า
โอ้ยเตือนตวงตวงตวง
โอ้ฝุ่น ฝุ่นบ้านลงอยู่
โอ้ บ่ต่ำกว่า 200วิมันข้างอยู่นี่กูเห็นข้างอยู่นี่
นั่น อยู่เดียว โอ้ยไม่ใช่ว่ามันขี้เกียจมันคือหนืดๆเนาะ
โอ้โทษขี้เกียจอีกวันนี้
ขี้เกียจมันประพานดอกเลย
บอกว่าของครับถ้าเบิ้งครับพี่น้อง นี่ถวายให้ครับ
จากเป็นช่างอ้วน
สังกัดหนุ่มอ้วน โอ้
ยังมันยังบ่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
ไป้เลยระเบิดระเบิดไอ้ล็อกสองนั่น
เอาดอกสองอ้วนนี่
เอาอันนี้ของไอ้แจ็คนะครับ
ครับผมอันนี้ของผม
นี่แจ็ค จะทายตะแบงท่ากีมินแล้วก็แปะกีมินเว้น เอาอีนี้
เออ
แดงดีแดงสด
อืม
เอาให้มันทางก่อน
เอา
โอ้
โอ้
ย
โห
ว่าแล้วหยุดการ
เออเขาเกิดว่าไม่ตีกอล์ฟ
ถ่ายตามมาครับนี่บ่เห็นมาพะเถื่อ
มา
เอาจุดตะไลก่อน
แล้ว มานอนนี่มันสิไลคนมันสิไลยังนี่
มันไม่ได้
มันสิไลคน
เอา
โอ้ยเฮ็ดคูรูอยู่อันบักไฟเพิ่น
ฉลาดเว้ย
เอาแล้วแล้ว
เอา โอ้
มาแล้ว
โอ้ โอ้ขึ้นเว้ยนั่น
ครับหาตะไลเด้อจักสิเขา จัก
อะไร
จักสิเขาคุณหรือว่าเขาทางไหนหรอครับ สาม
โอนเอาว่าเอาว่าไปพื้นปูนน่ะ มองเรียบๆปูน นั่น เออนั่นแหละ
นี่นะ
นี่ดิถ้าดีดิ
นี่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  เขา
โอ้โหเอาข้างๆเลยบ้างไกลๆเถอะ
เออนั่นแหละ
ครับเด้อเฮ้ย
ว่างกลางแน่เออว่างคือข้าง
ครับ มา
เอาแล้วครับปฏินี้
โอ้โห
คือด้วยยังไม่ให้กลัวเบ็ดเว้ย ที่ได้ลบขอบไปเลย
เอา